สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี มือทุกคนเด้อมาห้าบ่าวพิมพ์อีกแล้วทุกคนมาอยู่กับบ่าวพิมพ์อีกแล้วโอ้ มื้อเช้านะทุกคนอยู่บ้านบ่าวพิมพ์เมื่อมื้อเช้าเลยฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนมาเลย ห้าก็มาเช้าตอนว่างประมาณสอง สองโมงตอนเที่ยงนะ ตอนนี้ก็อากาศร้อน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 อย่างทุกคนเบิ่งนะแดดทุกคน ร้อนมาก ซึ่งว่าฝนตกเช้าปุ๊บก็ร้อนปั๊บ นะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมทุกคนอยู่ที่บ้านของ เอฟ ซี พายุเข้าบอฝนตกบอนะอากาศร้อนบอก็คอมเมนต์พูดคุยกับบ่าวพิมพ์ได้เด้อทุกคนมามาอีกแล้วช่วงนี้ก็ <coughs> อ่าทุกคนสว่าช่วงนี้ก็ ใกล้จะถึงฤดูการทำนากันแล้วกับฤดูเขาเอิ้นบ้านบ่าวพิมพ์เอิ้นฤดูทำนาปีนะก็คือทุกปีของเดือนห้าเดือนหกนี่ก็จะเริ่มมีการ อ่ามีการทำนานะแต่ว่าเมืองไทยก็อาจจะทำหลายฤดูเออหลาย ปีหนึ่งก็อาจจะทำหลายครั้งนะสำหรับอยู่ที่เมืองไทยกับการทำนาทุกคนแต่ว่ามื้อนี้บ่าวพิมพ์ก็ได้เอาคลิปที่ว่าการทำนาของเมืองไทยทุกคนบอกเลยว่าการทำนาของของคนไทยต่อไปนี้ก็ จะเป็นสิ่งที่ว่า โคตรสบายไปแล้วนะคนเพราะว่าคนเฮาหรือชาวไร่ชาวนาก็บ่ค่อยได้ออกแรงกันแล้วนะก็คือใช้เครื่องจักรคนแล้วก็เครื่องจักรที่ว่าไฮเทคทันสมัยกันทั้งนั้นสำหรับมื้อนี้บ่าวพิมพ์รวบรวมตั้งแต่ตอนเริ่มเพาะต้นกล้าปลูกต้นข้าไปให้ทุกคนเบิ่งว่าเขาจะใช้วิธีได้ในการเพาะต้นกล้าปลูกข้าวดำนาต่างๆนะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้จะฮู้กันแน่นอนมาทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอกำลังใจได้ช่วยเบิ่งโฆษณาให้เด้อแล้วก็กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้บ่าวพิมพ์คนละหนึ่งโฆษณาก็ยังดีทุกคนขอบพระคุณหลายๆไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย มาทุกคนอยากให้ทุกคนสังเกตว่าอันนี้แม่นหยังลองเดานำกันเบิ่งทุกคนที่ทุกคนเห็นนี่นะ มีการซีดน้ำพ่นน้ำใส่ ต้นกาหรือว่าต้นข้าวนะ ที่กำลังเติบโตขึ้นทุกคนนี้นี่คือการทำนาอยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน คือเขาใช้ระบบการซีดน้ำโดยเครื่อง อ่าบังคับนะทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดมากทุกคนเริ่มตั้งแต่การปลูกอ่าต้นกาก็รู้สึกว้าวแล้วนะกับการทำนาของคนไทยทุกคนเพราะว่านี่คือเครื่องทำอ่าเครื่องเพาะต้นกาหรือว่าซีดน้ำให้กับต้นกานะทุกคนเครื่องที่ว่าทุกคนเห็นที่ว่าเลื่อนได้นี่นะด้านล่างของอ่า ตัวที่มันเลื่อนเนี่ยนะทุกคนด้านล่างจะมีหัวซีดน้ำออกมา แบบเรียนแถวกันเลยทุกคนนะเดี๋ยวจะเห็นภาพไกลๆแล้วก็ด้านบนของอ่าเครื่องตัวนี้นี่จะสามารถอ่าหลังจากที่ต้นกาได้ครบตามกำหนดนะเริ่มมีการค่ายแล้ว จะมีการวางสะพานหรือว่าสายสะพานนะสามารถลำเลียงต้นกล้าผ่านขึ้นมาข้างบนของเครื่องตัวนี้ได้ทุกคนบอกเลยว่าสุดยอดมากกับเครื่องมือกันประดิษฐ์คิดแต่งของคนไทยนะทุกคนซึ่งว่าอันนี้ก็เป็นขนาดไล่ๆกันเลยนะในฟาร์มนี้เขาบอกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะให้กับเยาวชนไทยและก็คนไทยหลายๆคนที่ว่าสนใจเรื่องของการเกษตรนี่ทุกคน เห็นบ่ด้านล่างของเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่า หัวฉีดน้ำนะทุกคนที่ว่าคอยรดน้ำต้นกล้าให้ซุ่มซื่นนั่นเองทุกคนนี้ นี่แหละคือการทำนาในยุคของสองพันยี่สิบสี่ทุกคนกับคนไทยกับเมืองไทยนะบอกเลยว่าสุดยอดมาก ต่อไปนี้ก็ การใช้พลัง การใช้เหื่อแหงของคนอ่าก็อาจจะน้อยลง เพราะว่ามันจะมีความซ่าได้มีความเมื่อยได้นะ แต่ถ้าว่าใช้เครื่องจักรนี่ก็แป๊บเดียวทุกคนนี่เขาจะจับต้นกล้ามาเบิ่งว่าต้นกล้าแข็งแรงแบบใด หลังจากที่ว่าอ่า เฮ็ดเขาอ่าปลูกต้นกล้าเข้ากับยุคสมัยนี้ทุกคนโดยการใช้เครื่องไฮดรอลิกอ่าบ่แม่นเครื่องไฮดรอลิกเครื่องไฮเทคเออนี่ และนี่แหละทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการก็อะไรแหละรถย่ำนาไฮเทคนะอันนี้ก็เป็นการประดิษฐ์คิดแต่งของคนไทยคือกัน โอ้สุดยอดจริงๆทุกคนตั้งแต่เริ่มต้นทุกอย่างนะ อ่ามื้อนี้บ่าวพิมพ์ก็เลี้ยงครับเบิ่งเป็นสเต็ปสเต็ปละอ่าเป็นระดับกันไปเลยทุกคน หลังจากปลูกต้นกาแล้วแล้วก็ต้นข้าวแล้วมันนี่ก็จะมา อ่าเริ่มทำนานะก็คือ รถย่ำนาให้นาแบบ เขาว่าไงปานว่าพิมพ์ก็บ่เคยมีนะคน อ่าก็คือคล้ายๆเฮ็ดให้นาให้ดินมีความเหนียวอ่าบ่แม่นความความละเอียดนะ ประมาณนั้นแม่นบ่ <laughs> อันนี้ก็เป็นแต่แต่สิ่งที่บ่าวพิมพ์อยากนำเสนอก็คือเป็นฝีมือของคนไทยที่ว่าคิดขึ้นมาเองนี่แหละทุกคนนะเพราะว่าหลายแฮง อยากให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันนี่ ด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกับอ่า บาร์พิมพ์รถดุด <laughs> รถเคลียร์อ่าทางหน้าก็สามารถเคลียร์โคลนเคลียร์น้ำขี้ตมไปได้ทุกคน และด้านล่างก็เป็นคล้ายๆกับอ่าแท่งเหล็กที่ว่าเป็นดุมเป็นดุมนะ สามารถแบบ ยำนี่ทุกคน อันนี้คือการทำไร่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไร่นี้ประมาณห้าสิบเนี่ยแหละห้าสิบไร่เนี่ยจากอย่างอะไรบ่พิมพ์ก็จำบ่ได้ทุกคน เข้าใส่รถอ่าย่ำดินแบบหลายสิบคันเลยทุกคนกับการทำนาที่เมืองไทยแบบทำไปพร้อมๆกันนะ นี่ทุกคนโอ้โหอยากให้ทุกคนได้เบิ่งนี่แหละ คือการทำนาในยุคสองพันยี่สิบสี่ สองห้าหกเจ็ดทุกคน สุดยอดมาก รถย่ำนาฝีมือของคนไทยที่ว่าตอนนี้ก็มียอดสั่งจองจากหลายพื้นที่แล้วก็มีหลายเจ้าของแห่งทุกคนหลายแบรนด์เลยที่ว่าผลิตอยู่ในเมืองไทยนะกับอันไหนสั่งเก่งๆของคนไทยอ่าของเมืองไทยเลยคนที่ว่าเป็นคนไทยนะ เขาจะผลิตรถพวกที่ว่าใส่กับการเกษตรนี้ขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆนะทุกคน อ่า มาต่อไปก็หลังจากยำดินปรับดินแล้วแล้วดินนาแล้วแล้วต่อไปก็จะเป็นการหว่านหว่านข้าวทุกคน หว่านข้าวกับต่อไปบ่จำเป็นต้องใส่คนอีกแล้วนะก็คือใส่รถนี่แหละนี่ทุกคน ส้มหน้าของรถยำข้าวกับด้านล่างทุกคนแกว่งไปแกว่งมาเห็นบ่ มันจะเป็นท่อที่ว่าสามารถพ่นข้าวออกมากระจุยกระจายไปทั่วเลยเพื่อว่าเป็นการหว่านข้าวโดยเครื่องไฮเทคนั่นเองทุกคนนี้สุดยอดมากนะทุกคน ซึ่งว่ารถนี้ก็คล้ายๆกับรถที่บ่าวพิมพ์เคยมานำเสนอก็เป็นรถอัน ที่ว่าฉีดยาไฮเทคนะทุกคนของเมืองไทยน่าจะแม่นแบบเดียวกันนี่แหละ นี่ทุกคนจะเป็นหัวพ่นออกมาแบบนั้นนะแกว่งไปแกว่งมาอ่านี่ก็อยู่ในห้องคนขับทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้บอกเลยว่าหัวพ่นนี้แห้ง แห้งหลายเลยแหละทุกคนเพราะว่าเบิ่งจากการอ่าปิวไปข้องอ่ากระจุยกระจายไปข้องเม็ดข้าวนะทุกคนไปไกล แล้วก็แกว่งไปแบบระยะที่ว่ากว้างหลายนะทุกคน สม่ำเสมอเลยแหละแบบนี้โอ้โห นี่แหละเสร็จไวแน่นอนทุกคนกับการทำนาในยุคนี้นะแบบเข้ากับยุคกับเข้าสมัยแฮง อ่าการทำนาของคนไทยทุกคน สุดยอดหลาย นะ ซึ่งว่ารถอันนี้ก็เป็นรถคล้ายๆว่าพิมพ์ว่าคล้ายๆกับแมงมานะทุกคน <laughs> แมงมาอ่าฮูบ่ทุกคนฮูบ่คล้ายๆกับตั๊กแตนนั่นนะ แบบสูงๆอ่าหลังจากที่หว่านข้าวเสร็จแล้วก็ นี่ก็จะเป็นการดำนาทุกคนดำนาโดยรถทันสมัยรถไฮเทคคือกันแต่ว่าจะเป็นการดำโดยอ่าข้าวคล้ายๆกับต้นคลิปเลยทุกคนข้าวที่เขาเพาะใส่เป็นอ่าเป็นแผ่นเป็นแผ่นมานะ อ่าเป็นแตะเป็นแตะมาแหละทุกคนบอกเลยว่าสะดวกสบายหลายนี่ การทำนา แบบ บ่จำเป็นแบบต้องได้ใช้คนเยอะแล้วนะทุกคนเพียงแค่ว่าเรามีทุนแล้วก็จ้างรถมาเลยนะหรือว่าผู้ใดที่ว่าเป็นเจ้าของรถก็อาจจะสบายโอ้โหทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่เราพิมพ์อยากจะให้เบิ่งแต่วันนึงก็คือ การดำนาโดยรถ ไร้คนขับนั่นเองทุกคน แบบบ่จำเป็นต้องใช้คนขับอีกต่อไปอ่าก็คือแบบบังคับกันไปเลยนะกับการทำนาของคนไทยทุกคน ต่อไปนี้ก็สะดวกสบายก็นั่งคุมรถอยู่ที่อ่าเถียงนาน้อย <laughs> แล้วก็สามารถดำนาได้แล้วนะบ่จำเป็นต้องใช้คนขับ รถดำนาอีกต่อไปทุกคน นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบสุดยอดหลายอ่า มามาเบิ่งด้านบนกันทุกคนนี่บรรยากาศของรถดำนาไร้คนขับก็จะเป็นประมาณนี้นะ กับสิ่งที่ว่าการก็เป็นสิ่งที่คนไทยใช้ในปัจจุบันนี้ทุกคนนี้บอกเลยว่าเป็นแถวแบบสวยงามกันเลยนะหลังจากที่ว่าดำแล้ว ต้นกาก็แบบแข็งแรงบ่มีอ่าต้นกาหักบ่มีแบบต้นบิดต้นเบี้ยวนะทุกคนเห็นบ่ จะปูเป็นแถวเรียนยาวไปงามกันเลยอ่า นี่แหละต่อไปแล้วทุกคนเป็นการโชว์สเต็ปของรถตัดใบข้าวนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งความรู้ใหม่สำหรับบ่าวพิมพ์เลยทุกคนก็คือว่า คนไทยปลูกข้าวได้ไประยะหนึ่งนะก็ถือว่าต้นกาสูงพอสมควรแหละเกือบห้าสิบเซนแล้วตามที่บ่าวพิมพ์เบิ่งก็คือจะมีรถตัดใบข้าวนี่มาบ่าวพิมพ์ก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุเป็นหยังเขาจึงตัดใบข้าวนะทุกคน เอฟ ซี คนใดฮู้ก็บอกบ่าวพิมพ์ได้หรือว่าเป็นเพื่อเป็นการอ่าทำให้ต้นกาแข็งแรงและงอกงามหรือว่าเฮ็ดให้ข้าวมันเยอะขึ้นบ่บ่าวพิมพ์ก็บ่ฮู้นะว่าเทคนิคอันนี้หมายความว่าแนวใดกับการตัดต้นข้าวของเมืองไทยนะ หรือว่ารถที่ว่าทุกคนเห็นอ่าเป็นการดีฟโชว์นี้บ่แม่นหยังนะทุกคนคือเขาโชว์ความเท่ความแรงของเครื่องยนต์ ที่ว่าจะสามารถไปลุยโคลนลุยตมได้นะเวลาไปตัดอ่าต้นข้าวใบข้าวนั่นเองทุกคนมาเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนี่เห็นบ่อันนี้คือรถคันเมื่อกี้นะทุกคนแต่ว่าเขาจะใส่เพิ่มใบตัดเข้าไปนะใบตัดก็เป็นจำนวนหลายกันเลยแหละเรียนเที่ยวกันไปเลยนี่ทุกคน นี่แหละว่าพิมพ์อยากฮู้ว่า เป็นหยังจึงต้องตัดใบข้าวนะทุกคน ถ้า เอฟ ซี ได้ฮู้เรื่องเกี่ยวกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ที่เมืองไทยบอกว่าพิมพ์ได้เด้อเพราะว่าอยู่บ้านของบ่พิมพ์ก็คือปลูกข้าวก็คือปลูกไปเลย ปลูกไปจนถ้ามันยาวจนกว่าข้าวจะแก่จนจะเก็บเกี่ยวได้นะจะบ่มีการตัดแบบนี้ทุกคนแล้วก็บ่พิมพ์บ่ฮู้ว่าย้อนสาเหตุหยังจึงว่าตัดอีกนะ นี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อบ่แม่นเดี๋ยวนี้ทุกคลิปที่ว่าพิมพ์เอามาให้ทุกคนเห็นนี่นะเป็นคลิปการตัดใบข้าวนี่นะเขาจะตัดในช่วงที่ว่าข้าวอ่าเขียวงามแบบค่อนข้างจะสูงกันแล้วนะจะเป็นช่วงระยะเดียวกันหมดนะเป็นการตัดข้าวที่แบบเห็นว่าพิมพ์งงคือกันทุกคน <laughs> นี่นี่ก็ถ่ายด้านล้อล้อของรถให้เบิ่งว่ามันจะบ่โดนต้นข้าวนะทุกคน จะไปตามวางของอ่าต้นข้าวกันเลยอ่าบ่าวพิมพ์ก็ยังงงอยู่ทุกคนตัดตัดเพื่อยังนะ มาเบิ่งคลิปต่อไปทุกคน นี่ด้านกวางนะทุกคนจะเป็นการตัดต้นข้าวที่ว่าสูงพอสมควรนะไกลๆจะออกห่วงข้าวแล้วอ่าตามที่บ่าวพิมพ์เบิ่งเพราะว่าต้นข้าวก็สูงเกือบเพียงแอวแล้วตามที่เบิ่งนะอ่าแต่ว่าอาจจะเป็นแบบวิธีหรือว่าเทคนิคในการทำไร่ทำนาของคนไทยของเมืองไทยอาจจะเป็นแบบเกิดยังไงอ่ะคล้ายๆกับอ่าทำให้ข้าวนาหลายขึ้นหรือเยอะขึ้นประมาณนี้บ่ถ้าว่าบ่พิมพ์จำบ่ผิดนะเออถ้าว่าพิมพ์มันเดาบ่ผิดนะทุกคนนี่เพราะว่าไปตัดที่ทุกคนเห็นเนี่ยกับแบบสม่ำเสมอกันเลยนะตัดไปพร้อมๆกันแล้วก็ถือว่าสั้นความสั้นความสูงเนี่ยก็เสมอกันไปหมดเลยอ่าเพราะว่าทึกปรับมาหมดแล้วอ่ะกับใบตัดต้นข้าวใบข้าวกันทุกคนนี่สังเกตเหมือนกับว่าข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะทุกคนที่ว่าอยู่ไกลๆนะออกเรื่องๆนิดนึงละอ่าถ้าว่าตัวใดที่ว่าตัดบ่ได้เขาก็จะกลับคืนถอยหลัง <laughs> ถอยหลังมาตัดใหม่ <laughs> นี่คล้ายๆกับตีนตะขาบนะทุกคนรถคันนี้ที่ว่าเขาสร้างประดิษฐ์ขึ้นมาก็จะมีแบบหลังคาไปด้วยนะทุกคนพอแดดออกฝนตกก็ใส่หลังคาเข้าไปอื้อหือสบายมากถ้าว่าต่อไปนี้รถแบบนี้ที่ว่าคนไทยประดิษฐ์แล้วสามารถทำได้ก็ถ้าบังคับรีโมทคอนโทรลหรือว่าไล่คนขับได้นี่แห้งโคตรเจ๋งเลยทุกคนนะนี่อันนี้แบบตัดไวๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลยว่าเลยว่าอันนี้แห้งแห้งหนักนะคนอันนี้ที่ว่าเป็นภาพปกตินะภาพปกติที่ว่าเขาขับตัดกันอ่าเป็นทุ่งนาที่ว่ากว้างแล้วก็เขียวสะอุ่มกันเลยนะจากภาพมุมสูงมุมนี้ทุกคนที่ว่าให้ทุกคนได้เห็นนี่แหละอ่ารถนี้ก็อาจจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ารุ่นหนึ่งกันแล้วเพราะว่ารูปทรงก็ต่างกันหลายนะต่างจากอ่าคันเมื่อกี้ทุกคนนี่สังเกตว่าเป็นร่องเป็นร่องไปนั้นนะทุกคนบ่แม่นต้นข้าวลมนะก็คือแวกไปตามว่างของต้นข้าวเนี่ยตามที่บ่พิมพ์เบิ่งทุกคนเห็นบ่โอ้ยทุ่งนาเมืองไทยทุกคนเนี่ยว่าเป็นทุ่งนาที่แบบกว้างมากนะหรือว่าเขาเฮ็ดทุ่งนาเดี๋ยวนี้เพื่อรถไฮเทคอ่าพวกนี้บ่ที่ว่าสามารถแบบลงทำนาได้สะดวกสบายเพราะว่าถ้าว่าทำเป็นไร่เล็กๆไร่ๆไร่ติดกันก็อาจจะแบบเฮ็ดให้รถไฮเทคอ่าหลายๆคันนี้ลงไปทำงานนี้ลำบากนะก็เลยว่าอาจจะทำเป็นแบบไร่กว้างๆไปเลยอ่าตามความเข้าใจของหมอพิมพ์ทุกคนนี้หลังจากที่เราตัดแล้วปุ๊บก็จะเป็นการซีดยาเอ้ยซีดยาทุกคนซีดยานะน่าจะเป็นซีดยาฆ่าแมลงเนี่ยจากอย่างนี่แหละอ่ารถไฮเทคของเมืองไทยกับฝีมือของคนไทยทุกคนสุดเจ๋งกันเลยรถซีดยานี่ก็สังเกตเลยว่าอ่าตัวหัวซีดทุกคนยาวแหงหมอพิมพ์ว่าน่าจะแม่นจากสามสิบเมตรนะ อ่าหัวซีดที่ว่ายาวๆออกด้านข้างสองข้างนั่นแหละทุกคน โอ้โห นี่แหละคือการทำนาของคนไทยตั้งแต่การเริ่มเพาะต้นกล้าอย่างต่างๆนะถือว่าทุกอย่างกับ บ่จำเป็นต้องใช้ อ่าเหื่อแห่งของมนุษย์ของคนของชาวไร่ชาวนาอีกต่อไปบ่จำเป็นต้องจ้างคนให้หลายให้เสียเงินให้เหนื่อยนะ อ่าต่อไปนี้ก็จะเป็นการใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยเครื่องไฮโดอ่าเครื่องไฮเทคเข้ามาช่วยหลายๆ เพื่อลดเวลาในการทำนาแล้วก็ช่วยอ่าบ่ให้ชาวไร่ชาวนาเหนื่อยเมื่อยขึ้นนะเพราะว่าส่วนหลายคนทำไร่ทำนานี่ก็คือทุกคนรู้แหละอ่าจะทำกันแบบ จนเฒ่าจนแก่นะทุกคนจนกว่าบ่จะบ่บ่มีแรงนะเพราะว่าคนบ้านว่าพิมพ์ก็ทำไร่ทำนาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอายุเยอะอ่าเพราะว่าเขาทำมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กตั้งแต่วัยรุ่นนะก็เลยว่า คิดว่ายังทำได้อยู่อ่าแต่ว่าต่อไปนี้เมืองไทยก็สบายกันเลยทุกคนกับการทำนายุค สองพันยี่สิบสี่ <laughs> ว่าพิมพ์ไปเห็นแล้วโอ้โหสุดว้าวเลยทุกคนนะหลังจากที่ว่าพิมพ์เคยนำเสนอคลิปอ่าการใช้โดรนพ่นยาแล้วก็การใช้รถอ่าไฮเทคนี่แหละพ่นยายังคือคลิปสุดท้ายนี่นะแล้วก็ใส่ยังหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำนาในยุคนี้ของคนไทยก็โอ้โหสุดเจ๋งกันเลยทุกคนนะนี่ก็เป็นอีกตึมคลิปนึงที่ว่าพิมพ์ได้รวบรวมมาให้คนอ่าได้เบิ่งนำกันเพื่อว่าหลายคนยังบ่ทันฮู้นะกับการทำนาแต่ละขั้นตอนของคนไทยของเมืองไทยนั่นเองทุกคนอย่าลืมถ้าว่ามักคลิปของคุณพิมพ์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้เด้อเจอกันคลิปต่อไปทุกคนรับรองบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะติดตามช่องคุณพิมพ์ไว้เลยขอบคุณหลายๆ